สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการใต้ปีกฝนหลวงนะคะวันนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเพราะว่าในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาร่วมงานสำคัญของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพวกเราปวงชนชาวไทยนั่นก็คือวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2565 เราจะพากันไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อกำเนิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงมาเป็นระยะเวลากว่า 67 ปีไปติดตามรับชมกันค่ะ
เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์จากจังหวัดนครพนมไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์และผ่านจังหวัดสกลนครได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลวิศวกรและนักประดิษฐ์ควายเหล็กที่มีชื่อเสียงเข้าเฝ้าและได้พระราชทานแนวความคิดเรื่องการทำฝนจากนั้นเป็นต้นมาพระองค์และหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลได้ทรงร่วมกันศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสารต่างๆทางด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยาและด้านการดัดแปรสภาพอากาศจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2512 พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการทดลองปฏิบัติการจริงในท้องฟ้าเป็นครั้งแรกโดยมีหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลเป็นผู้อำนวยการโครงการและหัวหน้าคณะปฏิบัติการทดลองเป็นคนแรกและเลือกพื้นที่วนอุทยานเขาใหญ่เป็นพื้นที่ทดลองเป็นแห่งแรกค่ะซึ่งจากการทดลองในครั้งนั้นได้สำรวจทางภาคพื้นดินและได้รับการรายงานยืนยันจากราษฎรในบริเวณดังกล่าวว่าเกิดฝนตกลงในพื้นที่ทดลองจริงนับว่าเป็นนิมิตหมายที่บ่งชี้ให้เห็นว่าสามารถบังคับเมฆให้เกิดฝนได้จริง และในปี 2565 นี้นะคะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้จัดพิธีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งฝนหลวงณศูนย์ฝนหลวงหัวหินโดยวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนี้รัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2545 ให้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงและกำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงด้วยค่ะนอกจากนี้ที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินแห่งนี้ยังเป็นศูนย์เฉลิมพระเกียรติและศูนย์ต้นแบบอีกด้วยค่ะสำหรับพิธีน้อมรำลึกในวันนี้เราได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีและท่านจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานในพิธีและยังมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีพิธีมอบรางวัลอาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นระดับภูมิภาคประจำปี 2565 ซึ่งเครือข่ายอาสาสมัครฝนหลวงนี้นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริฝนหลวงเพราะว่าอาสาสมัครฝนหลวงจะเป็นคนที่คอยเป็นหูเป็นตารายงานข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่สภาพอากาศความต้องการน้ำให้แก่พืชชนิดนั้นๆให้แก่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั้ง7ภูมิภาคเพื่อนำมาประกอบการวางแผนการปฏิบัติการฝนหลวงให้ตรงตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกรให้ได้มากที่สุดเพราะอาสาสมัครฝนหลวงนั้นไม่มีค่าตอบแทนใดๆเพียงแค่ได้สนองงานของพระบิดาแห่งฝนหลวงสักครั้งในชีวิตก็เพียงพอแล้ว
ตั้งแต่ผมเข้าอบรมอาสาฝนหลวงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555-56 ตั้งแต่เป็นอาสาฝนหลวงมาผมก็ได้ริเริ่มทำงานให้กับพ่อ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็รีบก็ทำงานมาโดยตลอดประสานงานไปทางกับกรมฝนหลวงการบินเกษตร เวลาเกิดภัยแล้งหรือน้ำท่วมที่ไหนผมก็ได้ลงพื้นที่ไปกับสำรวจดูว่าไฟแล้งจริงไหม น้ำท่วมไหมผมก็ได้ประสานงานให้กับทางกรมฝนหลวงการบินเกษตรขอร้องขอฝนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดอุดรธานีไม่ว่าอำเภอไหนทั้ง20อำเภอของจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันนี้ผมก็ ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าจะได้มา รับโล่ อาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นระดับภูมิภาค นะครับแล้วก็ เป็นเกียรติปลื้มปิติเป็นดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้ถึงจุดนี้
ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้โอกาสที่มาเป็นอาสาสมัครฝนหลวงนะครับ ในตอนนั้นนะครับในตอนที่สมัยผมยังไม่เป็นหนุ่มนะครับยังไม่หนุ่มเท่าไหร่ก็เป็นเด็กผมมีเอกสารเล่มหนึ่ง ผมได้รับเอกสารจากพี่ชายของผมเป็นเอกสารเป็นหนังสือเล่มหนึ่งปกใหญ่หนานะครับหนาก็ประมาณนี้ การทำปฏิการฝนหลวงนะครับคำว่าฝนหลวงแต่ก่อนสมัยนั้นก็ คุณพ่อบอกว่าฝนหลวงสมัยนั้นเขาเรียกว่า ฝนเทียมนะฮะผมก็เลยได้รับเอกสารหนังสือเล่มนั้นนะครับเป็นของท่านเทพฤทธิ์เทวกุลที่จะทำเอกสารเล่มนั้นขึ้นมาตอนนี้ก็หายไปแล้วผมหาไม่เจอแต่ผมก็ยังความภูมิใจผมทำยังไงถึงจะมีโอกาส ที่จะได้มารับใช้พระองค์ท่านในครั้งนี้นะครับ จนมีเจ้าหน้าที่ของ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรวิสัย เข้ามาบอกว่า ให้ผมไป อบรมอาสาสมัครฝนหลวงผมอยากเป็นละอยากเป็นอยากทำหน้าที่ช่วยเหลือเกษตรกรอยากช่วยเหลือพระองค์ท่านนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านเหนื่อยมามากแล้ว ผมก็จะประสานกับเสืบสารของพระองค์ท่านนะครับตามพระราชดำริของพระองค์ท่านที่ท่านได้ทำมา สักเสี้ยวของตารางนิ้วหนึ่งผมก็ยังดีและผมก็ ภูมิใจมากนะครับ พระองค์ไม่อยู่ที่ไหนครับพระองค์จะอยู่ในใจของผมเสมอและผมพร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกร และก็พระองค์ท่าน จนสิ้นสุดลมหายใจของผมตราบชีวิตของผมจะหาไม่นะครับ
คุณผู้ชมคะจากจุดเริ่มต้นโครงการพระราชดำริฝนหลวงและกว่าจะมาเป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ใช้ระยะเวลาหลายปีในการทดลองและผ่านพ้นอุปสรรคมาอย่างมากมายซึ่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ยังคงสืบสานพระราชปณิธานของพระบิดาแห่งฝนหลวงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 67 ปีของตำราฝนหลวงของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นโครงการพระราชดำริที่พระสงฆ์นิกรคนไทยทั้งประเทศได้รับผลประโยชน์นะครับแก้ปัญหาความแห้งแล้ง ของพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมฝนหลวงเองนะครับก็ จะมุ่งมั่นพัฒนาทุกๆมิตินะครับให้เกิดผลสัมฤทธิ์ให้พี่น้องประชาชนพึ่งพาในยามมีปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเร่งรัดพัฒนา ในเรื่องของการวิจัยนะครับวิจัยและพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในปี 2566 กรมฝนหลวง จะเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นกรมฝนหลวงตอนนี้ก็ได้มีความพร้อมนะครับทั้งนักบินเครื่องบินและอุปกรณ์ในการปฏิบัติการแก้ปัญหาภัยแล้งและแก้ปัญหาหมอกควันให้กับพี่น้องทั้งประเทศนะครับแล้วก็แก้ปัญหาลูกเห็บด้วยนะครับในเดือน มีนาเมษานะครับตอนนี้กรมได้ตั้งหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วขึ้นมา 2 ชุดนะครับใช้เครื่องบิน4 ลำที่เตรียมพร้อมทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหากจะเกิดมีปัญหาภัยแล้งขึ้นมาในระยะเวลาใกล้หรือจะแก้ปัญหาด้านอื่นๆนะครับ กรมฝนหลวงพร้อมเต็มที่ครับ
และที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินแห่งนี้นะคะยังเป็นแหล่งความรู้สำหรับผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของการทำฝนและที่สำคัญห้องทรงงานของพระองค์ท่านยังคงจัดแสดงอยู่ที่เมื่อเห็นแล้วทำให้รู้สึกเหมือนว่าพระองค์ยังอยู่กับพวกเราตลอดเวลาค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะเสด็จมาที่นี่ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2544 เพื่อที่มา บรรยายนะครับให้นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดตำราฝนหลวงพระราชทานให้กับวิทยุทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับให้เด็กทั่วประเทศได้รับทราบวิธีการ ปฏิบัติการฝนหลวงนะครับซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ยังคงอยู่นะครับเป็นพวกบิ๊กเกอร์พวก แก้วคนนะครับแล้วก็โต๊ะทรงงานก็ยังอยู่นะครับเราเก็บไว้อย่างดีนะครับที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหินนะครับนอกจากนั้นนะครับที่นี่ก็มีสื่อที่จะให้องค์ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆที่เราจัดแสดงไว้นะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับคือวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนใครที่จะมาในวันเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์นะก็อาจจะติดต่อมาก่อนนะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวของวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2565 ที่ในวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งฝนหลวงด้วยกัน และหลังจากนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ก็ยังคงสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน และเคียงข้างพี่น้องประชาชนในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้รายการใต้ปีกฝนหลวงหมดเวลาลงแล้วดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ